เรียนวิทยาศาสตร์น่าเบื่อจังหลับแล้วเนี่ย
นี่คือคำขวัญวันเด็กที่ฉันจะมอบให้
อย่าโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เราเกลียด
พี่ขอคำขวัญวันผู้ใหญ่อะ
มันไม่มีคำว่าผู้ใหญ่ ตื่นแล้วก็เต้น อะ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  ชื่ออารีนาค่ะอายุแปดขวบเรียนที่นาตาลุนเป็นนักแสดงและก็เป็นนักตุน้อง
อันนี้ก็เป็นอาชีพเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณมีขมลไม่กินมามีพามากินขึ้นไปข้างบนหน่อยได้ไหมเอาสีพวกนี้ไปด้วยไปเอาไปเอาไปรีบเอาไปคินหัวโตคินหัวโต
กินหัวโน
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 อันนี้เรียกว่าตัวเองเป็นคนตลกปะ
ไม่ตลกน่าจริงจังจริงจังมากน่าบอกตัวเองว่าน่าเป็นคนจริงจังก็น่าก็เรียนไม่เคยตั้งใจเรียนเหมือนคนอื่นน่าไม่เคยชอบเรียนหนังสือแล้วก็น่าก็ชอบวาดรูปทำอาหารเลี้ยงสัตว์เป็นงูมีแมงมุมมีตุ๊กแกหน้ายิ้มแมวเจอวามันเป็นหนูแบบว่าขายาวๆแล้วก็มือสั้นๆแล้วก็อยู่ในทะเลทรายค่ะ
แล้วมีสัตว์เลี้ยงตัวโปรดไหมคะ
มีค่ะแมงมุมมีวันที่ไม่อยากตื่นไปโรงเรียนนะคะแต่ไม่มีวันที่ไม่อยากตื่นไปทำงานใช่ค่ะมันไม่ต้องไปโรงเรียนมันไม่ต้องฟังครูพูดพอเขาปลุกให้ตื่นแล้วก็บิดไปบิดมาบิดไปบิดมาพอให้อาบน้ำก็แช่อยู่ตรงนั้นนะคะเอาเรียนหนังสือออกแล้วน่าก็ชอบทุกอย่างหมดเลย
ความรู้สึกโกรธมันเป็นแบบไหนคะ
ก็คือแบบเราโมโหค่ะทำให้รู้สึกแบบอยากจะอาละวาดนะคะ คือทะเลาะกับน้องตอนนั้นอะป๊าป๊าซื้อไวร่อนมาหนึ่งลูกเราจะกินคนละครึ่งแล้วอะไรกินนะคะเขาก็กินไปก่อนครึ่งหนึ่งค่ะแล้วอีกครึ่งหนึ่งเป็นของหน้าเราออกไปซื้อของอะไรเงี้ยแล้วเขาอยู่บ้านนะคะเขาก็กินไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็แบบว่าเขาได้กิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โกรธเพราะว่าอนาคินเขาแย่งกินน่ะป๊าป๊าสิซื้ออีกลูกหนึ่งมาให้ลูกนี้จะต้องให้หน้ากับมาม่ากับป๊าป๊าที่กินอนาคินก็มาเนียนกินด้วยโกรธคิน เสียใจก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะแต่ว่าตอนที่น่าไปถ่ายตรงนั้นวันนี้อะค่ะที่มันไป เอ็ม วี ค่ะ ตอนนั้นอะก็รู้สึกอะก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนิดนึงอะค่ะล่าสุดที่น่าเสียใจก็ตอนที่น่าตกรอบมาสเตอร์เชฟอะพอนานๆเดี๋ยวมันก็ลืมไปเองอะกลับมาร่าเริงอยู่ดีเวลาช่วยได้ เออเสียใจค่ะ
ถ้าเราสู้เต็มที่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องเสียใจครับ เก่งมากครับอรีนา
แล้วเคยรู้สึกกลัวไหมคะ
เคยค่ะคือตอนที่เราไปเขาเขียวค่ะแต่ว่าจะมีเนินแล้วก็กรงสัตว์กินเนื้อค่ะแล้วก็พอเราเห็นแล้วก็แล้วน่าก็กลัวแต่น่าไม่บอกใครแล้วน่าก็เดินหนีแล้วก็พอขึ้นรถแล้วบอกกลัวกลัวกลัวไปเถอะไปเถอะ
แล้วกลัวอะไรบ้างในชีวิต
ตอนนี้อะค่ะป๊าม้า กลัวจนกรี๊ด
แล้วเคยรู้สึกอิจฉาไหมคะ เคยได้ยินคำนี้ไหม
ก็เคยได้ยินนะคะ
มันแปลว่าอะไรคะอิจฉา
มันแปลว่า jealous แต่ว่าคนอื่นมีอันนี้แล้วก็เราอยากได้อะค่ะ แต่ว่าเราไม่มีอะค่ะ แล้วก็รู้สึกอิจฉางานปีใหม่นะคะ แล้วอนาคินกลับมามีของอันนี้แล้วน่าก็อยากได้แล้วคิดก็มาอวดหน้าสุดท้ายแล้วก็ก็รู้สึกว่าก็โอเคนี่เขาก็มีของที่เขาอยากได้จากหน้าเหมือนกัน ก็ต้องเก็บเงินไปซื้ออันนั้นเอง
เคยรู้สึกรักไหมคะโกรธไหมเหมือนเสียใจหรือเปล่า
รู้สึก ไม่เหมือนมันไม่เหมือนทำไมรักเพื่อนสนิทคนนั้นนะคะ ก็เพราะว่าเขาเขาชอบสิ่งเดียวกับหน้าค่ะ เขาก็ก็เล่นกับหน้าได้ดีนะคะ ก็เล่น Among Us กับหน้าบางทีก็เล่นมาค้าแบบชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่องหรอก เด็กไม่รู้สึกหรอกเนี่ย เป็นความจริงไหมคะ
มันเป็นความจริงค่ะ เพราะผู้ใหญ่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความจริง
แต่สำหรับหน้าไม่ใช่ความจริงถูกไหม
ใช่ค่ะ เขาก็เป็นคนเหมือนกัน
แล้วคนแบบที่อารีน่าไม่ชอบเป็นแบบไหน
แอบแอบแอบคนที่เรื่องเยอะมากๆ
แล้วคำว่าผู้ใหญ่หมายถึงอะไร
ผู้ใหญ่หมายถึงคนที่มี responsibility อะค่ะ คนที่แบบสามารถดูแลคนอื่นแล้วก็ดูแลตัวเองได้ด้วยอะค่ะน่าก็ยังทำไม่ได้
แล้วคิดว่าเมื่อไหร่เราถึงจะเป็นผู้ใหญ่
ก็ตอนที่เรามีความรับผิดชอบค่ะ
ถ้าอารีน่าเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือคำขวัญวันเด็กที่ฉันจะมอบให้
อย่าโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เราเกลียด
บอกเด็กเหรอ พี่ขอคำขวัญวันผู้ใหญ่อะ
มันไม่มีคำว่าผู้ใหญ่
สมมติมีได้ไหม
เป็นผู้ใหญ่ควรมีความรับผิดชอบ
นี่คือคำขวัญวันผู้ใหญ่ถูกปะ
ใช่ ผู้ใหญ่ต้องมีความรับผิดชอบ
<laughs> โอเค
น่าจะเป็นเด็กอยู่ ไม่ต้องมีก็ได้